โอ้ย มาครับ สั่งมาหมดทุกบ้าน
มาหมดทุกบ้านครับ
สั่งมาหมดทุกบ้านครับ นั่งเลยครับ นั่งทางในเลยครับ
เขากินข้าว เขากินข้าว
บ่น้อยกินข้าว
จ้า อปพร หนองโค บ้านโพร่วมกันกำลังกินข้าวนะครับ
โอ้ มื้อนี้ก็ส่งเว้าดูแต่เนาะพ่อผมเนาะ <laughs> ไหมไทย โอ้ เอา ขอเสียงดู เสียงอยู่ไสเสียงอะ เอ๊ะ แม่นครับ
ทีมงานของท่านครับ ขอบคุณท่านมากครับ
ตี 5 14 นาที คนเริ่มมายอมมายำ แต่ว่าก็คนเริ่มมายอมมายำ
ผมมันผิดเอง
แม่ แม่คือทำลูกทำเราทำอะไรลูกเรา
ตี 5 ครึ่ง
สนา น้ำไผ่เอา โอ้ยมักสาวเฒ่า บ่ได้เจ้าคงอกแตกตา ขอบคุณมาลัยน้ำใจพี่น้อง มอบให้ศิลปินทุกบาททุกสตางค์เด้อ ขอให้ถืกเลขงวดที่มาเด้อ เอา เมืองคนมานานเด้อ พานสาวเฒ่า อายุเจ้า 40 ปลายไฟยังแฮง ยามเฒ่าสาวเจ้าก็แล
ลง อีกตอนหนึ่งลำบ่จงไพเราะโปรดอภัยปางนี้ แน่เด้อพ่อยาสุมีใจสุ่มข้าลงไปส่งสามีงานทางหน้าผู้หน้าน้องอย่าไล่ อดสาหรืออดสาเลี้ยงลูกไผ่ผู้ต้อยตำหาลำ
เลี้ยงผู้
แน่เด้อพ่อให้พี่จำเอาสาอย่าได้ลืมหลานไทย อีกตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งยาสุมีใจสุ่ม ใจสุ่มข้าลงส่งสามีงานทางหน้าผู้หน้าน้องอย่าไล่ อดสาเด้ออดสาเลี้ยงลูกไผ่ผู้ต้อยตำหาลำ แน่เด้อพ่อให้พี่จำเอาสาอย่าได้ลืมหลานไทย อีกตอน
ตั้งแต่เทิงไว้หน้าต่าง ไอ้พ่อตั้งแต่เทิงไว้หน้าต่าง ไว้แต่ไม่ห่างไม่มาปีที่ทะลุ ไว้แต่เจอดับเจ็บเจ็บเขาก็มาบุญพอตามเป็นไปได้ บุญทำไมย้อนจงย้อน ทำไมย้อนจงย้อน ขอให้พ่อให้เจ้าได้เศร้าให้ดาบหัว